สวัสดีครับ หลังจากที่วันนี้นะผมโพสต์ข้อสอบเข้าไปใช่ไหมสองข้อนะครับสำหรับข้อแรกนะข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยสำหรับคนที่จะสอบท้องถิ่นใช่ไหมครับในช่วงเดือนธันวาหกแปดนี้ก็คือช่วงปลายปีนี้นะครับ วันนี้นะครับวันที่สิบสองตุลาแล้วนะเรามีเวลาเตรียมตัวสามเดือนอ่ะไม่เต็มตีสามเดือนเอาแค่สองเดือนก็พอนะครับดังนั้นในภาคกของการสอบท้องถิ่นเนี่ยนะครับมันมีภาษาอังกฤษขึ้นมาด้วยซึ่งเกณฑ์สุดโหดของปีนี้ก็คืออะไรครับเกณฑ์ใช่ไหมครับอ่าถ้าเป็นเดี๋ยวนะเกณฑ์ข้อสอบปีนี้นะครับจะต้องผ่านทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสอบภาษาอังกฤษมีเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ต้องผ่านครึ่งหนึ่งดังนั้นวิธีการนะครับที่ผมจะบอกให้ทุกคนตั้งแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปนะในทุกๆคลิปผมจะพูดเลยนะครับก็คือเวลาที่เราจะแข่งวิ่งใช่ไหมครับคำนี้ผมพูดมานานนะคุณต้องซ้อมวิ่งนะครับแล้วถ้าคุณจะสอบแข่งแน่นอนครับคุณต้องซ้อมสอบครับทำข้อสอบที่หลากหลายนะครับอ่ะคราวนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าข้อหนึ่งเนี่ยในภาษาอังกฤษนะครับให้อะไรมาบ้างนะโจทย์ข้อที่หนึ่งครับเขาถามว่าอะไรครับว่าคุณจะตอบว่าอะไรใช่ป่ะคุณจะตอบว่าอะไรก็คือเนี่ยครับ you say แล้วจุดๆเนี่ยคือเขาถามหาคำตอบใช่ไหมครับอ่ะเราจะตอบว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าอะไร your friend is going to study in Italy จะไปเรียนที่อิตาลีเรารู้แล้วนะครับไปเรียนต่างประเทศแสดงว่าทำไมครับไปไกลใช่ป่ะเออเรียนต่างประเทศแสดงว่าทำไมครับต้องไปนานอ่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราใช้การใช้วิเคราะห์ข้อสอบนะครับอ่าสิ่งที่ต้องรู้ต่อไปก็คือเขาบอกว่า you come to see him off see him off ตรงนี้นะดูนะ see him off see off แปลว่า กล่าวลาครับ เอ้ารู้แค่นี้ก็ตอบได้แล้วดิ ใช่ป่ะ นี่ไง see off at the airport แปลว่าเรารู้แล้วเพื่อนน่ะนะครับจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศครับเราก็เลยจะไป see off ก็คือจะไปกล่าวลาครับสิ่งที่เราจะต้องหาเอามาเติมตรงนี้คือคำว่า กล่าวลา แล้วตรงไหนล่ะที่มันเป็นแปลว่ากล่าวลาบ้างนะครับ แค่รู้ก็ตอบได้ อ่ะ ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว แต่ที่เหลือมันยากใช่ไหมครับ คนที่ไม่มีพื้นฐานหรือมีพื้นฐานน้อยมากเนี่ย บอกเลยเวลาเจอภาษาอังกฤษเนี่ยเดาอย่างเดียว แต่ผมบอกเลยนะ ถ้าเดาอย่างเดียว เกณฑ์ตัวนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ มันไปได้ยากมากนะครับ อ่ะ มาดูก่อนเลยครับ choice ที่หนึ่งครับ choice ที่หนึ่ง so long ตัวนี้ครับ แปลว่า กล่าวลาครับ อืม เหมือนคำว่าอะไรครับ เหมือนคำว่า goodbye อ่า เห็นไหม พอรู้แล้วก็ตอบได้แล้วนะครับ see you soon ข้อนี้เกือบ เกือบใช้ได้นะ see you soon หมายถึงว่าอะไรครับ แปลว่า see you ก็คือเจอกัน see you soon ก็คือเจอกันเร็วๆนี้ก็แปลว่า เออ แล้วเจอกันใหม่นะทำนองนั้นนะครับ เออ แล้วเจอกันใหม่ แต่ประเด็นที่ผมเขียนไว้ตรงนี้คืออะไรครับ การไปเรียนที่ทำไมครับ ไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ย มันหมายถึงว่ามันไปนานไง มันไม่ใช่จะมา soon ง่ายๆ soon มันแปลว่าเร็วๆนี้นะครับ เออ เนี่ย ตัวนี้นะ soon นะครับ เร็วๆนี้ โอเคนะ ข้อนี้เกือบใช้ได้ แต่ใช้ไม่ได้นะครับ ต่อไปครับ ข้อสามครับ have fun have fun เนี่ยใช้อวยพรใช่ไหม หรือแบบประมาณว่า เฮ้ย ฉันจะไปเที่ยวนะ คืนนี้ฉันจะออกไป drink ฉันจะออกไปแบบไป hang out กับเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคำว่า have fun ก็เลยแปลว่า ขอให้สนุกนะ เออ หรือ เออ มันๆนะมึง อะไรทำนองนี้นะครับ อ่า และข้อสี่ครับ please come again please come again แปลว่า come แปลว่ามาใช่ป่ะ มา again อีกครั้ง ก็คือทำไมครับ เหมือนประมาณว่า เออ แวะกลับมาอีกนะ ไอ้คำว่าแวะกลับมาอีกนะเนี่ย อันนี้บอกเลย ร้านค้า ชอบพูดแบบนี้ครับจำไว้นะ ข้อนี้นะครับ please come again ซื้อหรือไม่ซื้อไม่รู้เพราะลูกค้าเดินเข้าร้านใช่ไหมครับ โอเค have you have uh have you seat first ก็คือคุณนั่งก่อนไหมอะไรอ่า have uh have you see inside first เข้ามาดูของข้างในก่อนไหม ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ พอลูกค้าจะไปก็โอเค please come again ก็คือกลับมาอีกนะ อะไรทำนองนั้นนะครับ อ่ะ ข้อนี้นะครับ อธิบายซะยืดยาวเลย เจอคำตอบตั้งแต่ choice ที่หนึ่งแล้ว ตอบอะไรครับ ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งครับ so long ก็คือเวลาที่เราเนี่ยจะทำไมครับ ใช่ไหม bye bye เพื่อนใช่ไหมครับ ก็คือโอเค เรารู้แล้วนี่เพื่อนอ่ะจะไปจะไปต่างประเทศแล้วก็โอเค so long นะครับ เป็นการอวยพรว่าเออ bye bye ด้วยแล้วก็ good luck ด้วยประมาณนั้นนะครับ โอเค ไปข้อต่อไปครับ ข้อ สอง ครับ เป็นสถานการณ์อะไรเอ่ย ข้อนี้ at the shop at the shop ก็คือที่ร้านค้าครับ a sales girl เขาพูดว่าถ้ามีคำว่า sale เนี่ยนะ sale จำไว้เลยง่ายที่สุดเลย sale ตัวนี้ใช่ไหม ไม่ว่ามันจะบวกอะไรก็ช่าง sales girl หรือจะเป็น salesman อ่าหรืออาจจะเป็น sales person มันคือคำเดียวกัน มีคำว่า sale จำไว้ก็คือคำว่า sale ที่แปลว่าขายนั่นแหละนะครับ ดังนั้นแปลโดยรวม a sales girl salesman sales person หมายถึงพนักงานขายเออพนักงานขายอ้าวเซลล์ฉันต้องมี S ด้วยนะนะครับ เขาพูดว่าอะไรครับ Here's your change. Here's your change. Change ในที่นี้นะครับ นี่คำนี้ครับคำว่า change ในที่นี้หมายถึงเงินทอน change ที่มันแปลว่าเปลี่ยนนั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดใช้กับเงินนะครับ แปลว่าเงินทอน เออ แล้วไงครับ ลูกค้า a customer customer คือลูกค้าครับคำนี้อยากให้รู้ไว้นะ customer พูดว่า thank you. A sales girl ต้องพูดว่าอะไรครับ พนักงานขายเมื่อกี้เพิ่งอ่าเพิ่งพูดไปเองจากข้อเมื่อกี้นะครับ เออ ข้อที่หนึ่งตอบว่าอะไรครับ goodbye goodbye เหมือนคำว่าอะไรเมื่อกี้เราทวนหน่อยสิ goodbye เหมือนคำว่าคำว่าคำว่าไม่แปลว่าอะไรครับ แปลเหมือนคำว่า see off ใช่ไหมเหมือนคำว่าอะไรอีกนะ จากโจทย์เมื่อกี้ครับ see off อะใบ้ให้นิดนึง ไม่ใบ้เลยให้ดูเลยนะครับ see off ก็คือ กล่าวลาใช่ไหมครับ แล้วก็คำว่า so long นะครับ so long หมายถึง goodbye นะครับ good luck ก็โชคดีนะ ใช่ไหมครับ โชคดีอวยพรเพื่อนนะครับ see you again บอกแล้วก็คือแล้วเจอกันใหม่นะ เออ again เนี่ยตอนไหนไม่รู้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เป็น see you soon แปลว่าเออ แล้วเจอกันอีกทีนะ คือเร็วๆนี้คาดหวังว่าจะเจอได้นะครับ และข้อ สี่ ครับ please come again ผมเพิ่งพูดเมื่อกี้ว่าอะไรนะ พูดว่าถ้าเป็น ถ้าเป็น ถ้าเป็นร้านค้ามักจะพูดแบบนี้ก็คือ please come again ก็คือนี่ไงครับ come again แล้วกลับมาใหม่นะนะครับ แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบอะไรครับ ตอบข้อ สี่ ครับ ถูกไหมสำหรับ สอง ข้อนี้โหอธิบายไปสักเก้านาทีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาข้อถัดไปโพสต์ลงไปให้อีกนะครับ ก็ติดตามไว้นะครับ เราจะได้มาดูข้อสอบมาหัดทำข้อสอบกันครับ สวัสดีครับ